โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีครับผมมาอยู่กับจอร์จอีกแล้วนะครับในรอบเช้าวันนี้นะอ่ารอบเช้าวันนี้พามาจัดป้าตลาดน้ำกันหน่อยนะครับผม Thai River Wonder นะครับเพื่อนๆครับอ่ะพอดีมีแจ้งมาในรอบ Golden Time รอบเช้านี้ด้วยนะครับผมอ่ะแล้วก็มีหน้าผีนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีดูซ่านะครับผมแล้วก็เกมซาเวียนะส่วนค่ายอื่นก็ เอส พี สี่เกมเลยครับเพื่อนครับแล้วก็ เอฟ ซี อีกสองเกมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเทคนิคนี้นะครับผมไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะกับป้าในรอบ Golden Time นะครับเพื่อนๆครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีว่าผมอ่าส่วนเพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่มนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะจอร์จปักหมุดไว้แล้วครับเข้ามาจอยกลุ่มกันได้ผมอ่าก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube จ๊อดสอนเดิน Channel กันด้วยนะครับอ่าไม่รอช้าแล้วครับไปเจอกันในเกมดีกว่าครับโอเคครับก็พาทุนเข้ามาสองร้อยบาทนะครับกับป้าตลาดน้ำในรอบ Golden Time นะครับเพื่อนๆครับมาเดี๋ยวขอเริ่มกันแบตสองก่อนเลยครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นเทคนิคนี้นะครับเหมือนกับกิเลนนะเพื่อนๆนะอ่าไล่รอบหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมตั้งแต่สิบ สามสิบ ห้าสิบ แปดสิบนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาลองใช้เทคนิคนี้กับป้าตลาดน้ำในรอบ Golden Time ดูนะผมเออจะได้ผลหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับมาติดตามชมกันดูครับผมอ่าโอเคจบไปแล้วครับสิบรอบไปกันต่อเลยครับสามสิบอ่าเมื่อวานใช้กับกิเลนได้ผลอยู่นะครับเพื่อนๆครับเออเดี๋ยวลองใช้กับป้าตลาดน้ำดูนะครับได้เรื่องหรือเปล่านะอ่าก็อย่าลืมนะครับผมเพื่อนใหม่ๆฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube จ๊อดสอนเดิน Channel กันด้วยนะครับอ่าโอเคมะนาวมาวายตั้งได้ใช้หรือเปล่าอืมไม่ได้ใช้ครับเพื่อนครับเราไล่กันไปเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้สามสิบเดี๋ยวไปห้าสิบนะครับผมแล้วก็แปดสิบยาวๆเลยนะครับถ้าโอเคมีกำไรเราค่อยขยับแบตกันต่ออีกสักนิดแล้วก็มาไล่ดูเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆครับแต่รู้สึกว่าสามสิบรอบ <laughs> โอ้โหค่อนข้างจะดูดนะครับโอเคมีเคมาครับเพื่อนครับอือขาดผักกาดช่องสามอ่าโอเคครับจบไปครับสามสิบรอบเพื่อนๆครับไปห้าสิบกันต่อเลยครับผมอือหือเหลือร้อยกว่าบาทแล้วเราจะอยู่ถึงแปดสิบรอบหรือเปล่าครับเพื่อนๆครับมาลุ้นกันดูนะครับเพื่อนครับเอาโอเคชมพู่เอไปก่อนดอกนี้สวยงามครับตอนนี้เข้าห้ารอบไปแล้วอือหือได้อยู่ครับดอกนี้ขอสวยๆโอ้โหชมพู่ได้ครับวายตั้งเหลือสองได้ใช้หรือเปล่าผักกาดไปนิดนึงครับแล้วอะไรต่อเอไปครับเพื่อนครับอือหือได้ใช้สองรอบมาขอเคหน่อยเคโอ้โหเป็นกล้วยไม้แม่งเอ้ยเครออยู่เต็มแผง โอเค ทุนก็ลดไม่มากนะครับเพื่อนๆครับ เออ เข้าใจอยู่ครับ bet สองนะ แต่ถ้า bet สองไปรอดนะครับเพื่อนๆครับ ถึง แปดสิบ รอบแล้วมีกำไรเดี๋ยวเราค่อยขยับ bet ดูนะเพื่อนๆนะ อ่ะโอเค ดอกนี้สวยครับผม แล้วก็มาลุ้น free game กันก่อนครับเพื่อนครับ ป้าจะมาหรือเปล่า โอ้โห ไม่มา ตอนนี้เราเหลือ ร้อยยี่สิบแปด โอเค ดอกนี้ได้อยู่ครับ ได้ใช้วายไปอีกก็ผม อ่ะขอเคช่องหนึ่งอ่ะได้ผักกาดกับคิวไปครับ อือหือ ครึ่งทางไปแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ ของ ห้าสิบ รอบนะ ถือว่ายังได้อยู่นะครับผม โอเค ได้ใช้วายสวยงามครับ โอเคครับ แล้วก็มาลุ้น free game กันอีกทีนะครับเพื่อนครับ มาหรือเปล่า โอเคมาแล้วครับ หางแดงๆอยู่เห็นแล้ว อือหือ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ free game จะจ่ายเราหรือเปล่านะ เออ เอาจริงๆเราเจอ free game กับป้านี่ในรอบที่ห้าสิบนะเพื่อนๆนะ ในในห้าสิบหมุนนะครับผม อ่าโอเค เปิดคิวมาไวแบบนี้บะครับไปก่อน เก็บตัวคูณไปไหลไปครับ โอเคสวย อือหือ อ่ะอีกแปดหมุนกับคูณสี่ยังได้อยู่ครับ ไปครับ เก็บตัวคูณไปเรื่อยๆครับผม <coughs> โอเค ยังได้ใช้อยู่ครับ โอเคสิบประกาศไปดอกนี้วายคู่มาแล้วครับ สันด้วย โอเครัวไปก่อนดอกนี้สามสิบหก ต่อครับดอกนี้บ้าเข้าไปเก้าสิบเอ็ดบาทครับเพื่อนครับ อือยังมี เจ เอ ไปอีก K ไปต่ออีกสามสิบหกครับเพื่อนครับ อืม J มะม่วงดอกนี้ร้อยหกสิบหกบาทครับเพื่อนครับ โอ้โหโอเค แตกครับผม สวยงามครับสามสี่สามนะครับเพื่อนๆครับ super mega ไปก่อนนะ อีกสี่หมุนกับคูณสิบสองมาลุ้นกันครับ โอ้โห เริ่มจะไม่จ่ายแล้วครับเพื่อนครับ เริ่มแล้วครับ มาสุดท้าย อืม โอเคครับเข้าฟรี bet สองจบมาสามร้อยหกสิบสามบาทนะครับเพื่อนครับ ตอนนี้เรามีกำไรอยู่สามร้อยกว่าแล้วครับเพื่อนๆครับ เออสามร้อยแหละขึ้นมาห้าร้อย อ่าโอเคมะนาวเต็มแผงไปก่อน ไปอีกครับ อือหือ แบบนี้เราขึ้นแปดสิบรอบได้เลยครับเพื่อนๆครับ สบายใจแล้วครับผม อ่ะรวบดอกนี้ได้อยู่ครับเพื่อนครับ ขอสวยๆ โอ้โห สิบ เจ ไม่เฮ้ยไม่ได้ลุ้นเลย อ่าโอเค J ได้อยู่ครับ ขอสวยๆ อือหือสิบไปวายคู่อีกแล้ว ชมพู่รอ ชมพู่สิบได้ใช้หรือเปล่าวายอีกทีนึง โอเค ได้ใช้อยู่ครับ อืมมี J ต่อ Y แถวสี่ โอ้โห ไม่มีตัวเชื่อมที่ถึงนะ ใกล้จะจบแล้วครับห้าสิบรอบนะครับผม รู้สึกว่าใช้ถามถ้าถามว่าใช้ได้ไหมก็โอเคอยู่นะครับเพื่อนๆครับไปแปดสิบรอบกันต่อครับผม แต่จริงๆเพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผมเอออาจจะใช้ได้ในบางเกมนะเพื่อนๆนะแต่เดี๋ยวก็ต้องลองทุกเกมเลยครับผมมาจองหนึ่งจองสองอะไรแบบนี้ก็น่าจะใช้ได้นะเออ เดี๋ยวขอให้ผ่านกับป้าไปก่อนนะผมไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ มาลุ้นกับแปดสิบรอบรอบนี้ครับเพื่อนครับ เออตอนนี้ค่อนข้างจะดูดแล้วครับผมโอ้โห มาโอเควายยังจะใช้ ขอประกาศหน่อยปั๊บไม่ลงขอประกาศช่องสามดิปั๊บโอ้โหยังเอ้ยลงผิดช่อง มาโอเควายได้ใช้อยู่ครับเพื่อนครับ โอเคตอนนี้ไปแล้วครับสามสิบเอ็ดรอบยังโอเคอยู่นะเพื่อนครับยังซองๆอยู่นะครับผม โอเคคิวได้อยู่ขอสวยๆอืมเคได้ครับ วายแถวสามยังไง โอเคได้ใช้ดอกกล้วยไม้ไปครับ คิวต่อเบาๆโอ้โห อ่ะดอกนี้ยังไงผักกาดได้อยู่ครับ วายตั้งมาอีกแล้วไม่ได้ใช้ โอเค ตอนนี้ไปสี่สิบกว่ารอบแล้วครับเพื่อนครับ เลยครึ่งทางไปแล้วนะครับผม ถือว่ายังได้อยู่นะครับ โอเค อ่าส่วนเพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่มนะครับผมลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะจอดปักหมุดไว้แล้วครับเข้ามาจอยกลุ่มกันได้ผม บรรยากาศในกลุ่มก็เป็นกันเองนะเพื่อนๆนะเข้ามาจอยมาพูดมาคุยได้ครับ ตอนนี้มาลุ้นกันต่อครับเพื่อนๆครับรู้สึกว่า แปดสิบรอบเริ่มจะดูดนะครับผม เริ่มจะดูดแล้วนะ ใกล้จะจบแล้วครับแปดสิบรอบเดี๋ยวจบแปดสิบรอบนี้เราขยับแบตกันดีกว่าครับเพื่อนๆครับ โอเคจบไปครับผมตอนนี้เราเหลืออยู่สามร้อยเจ็ดสิบสองไปแบตสี่กันดีกว่าครับเพื่อนครับเออลองดูกันแบตสี่นะครับผม ไปครับสิบรอบเหมือนเดิมครับผมไล่ไล่กันไปเลยนะ มาดูดิแบตสี่ได้เรื่องหรือเปล่าครับผมโอ้โหมะม่วง โอเคสิบรอบแรกไม่เห็นอะไรไปครับสามสิบรอบต่อเลยครับเพื่อนครับ ขอจบที่ bet สี่นะครับผม <laughs> มาลุ้นกัน bet สี่อย่างเดียวครับเพื่อนครับโอ้โห bet สี่ค่อนข้างจะดูดยับเลยครับตอนนี้ อ่าโอเคมาก่อนครับดอกนี้มานาวไปหกสิบสี่อือหือ โอ้โหได้ดอกนั้นช่วยมายังโอเคอยู่ครับผม <laughs> ไม่เอ้ย ดูครับเพื่อนๆดูการดูดของป้าเขานะโอ้โหยับยับครับ อือหือใครว่าสาวทำเกลือป้าแม่งเกลือกว่าอีกอ่ะ โอเควายมาได้ใช้ อือหือ ตอนนี้เราลงมาเหลือสองร้อยกว่าบาทแล้วครับเพื่อนครับโอ้โห เริ่มจะกลับมาเท่าทุนแล้วนะครับผมอ่ะโอเคครับสามสิบจบไปครับเพื่อนครับไปห้าสิบกันต่อเลยครับผม อือหือเริ่มจะกลับมาเท่าทุนนะครับเพื่อนครับ โอเคคิวสวยได้อยู่ครับ เจ เค ต่อครับดอกนี้เปลี่ยนเป็นอะไรโอ้โหมะม่วงอืมสิบได้ใช้ Y อ่ะโอเค Y ได้ใช้อยู่ครับดอกนี้ โอเคมะนาวได้ใช้ Y คู่แบบนี้เรียบร้อยปั๊บเข้าไปดอกนี้สี่บอกก่อนครับเพื่อนครับต่อหรือเปล่าอืมสิบ เจ ไปเบาๆผักกาดโอ้โหผักกาดไม่ลงช่องหนึ่งผักกาดดิโอ้ย ผักกาดอือหือแม่งเอ้ยมาลงช่องสองช่องสาม โอ้โหกูไรเชื่อ แม่งเอ้ยช่องที่กูให้ลงแม่งไม่ลงไปลงช่องที่กูไม่อยากให้ลง มา โอเคกล้วยไม้ได้อยู่วายตั้งชมพู่รอครับโอเคดอกนี้สวยครับชมพู่ประกาศสามสี่ ชมพู่ไปอีกทีวายตั้งแถวสามเครอครับดอกนี้บ้าเข้าไปอีกสามสิบหก อืมต่อไปอีกครับเพื่อนครับวายแถวสี่โอเคได้ใช้ชมพู่ครับเพื่อนครับแล้วก็มาลุ้นฟรีเกมกันก่อน มาหรือเปล่าแปดสี่ปั๊บปั๊บไม่มาครับเพื่อนครับแตกมาก่อนครับเบาๆนะ ก้อนโตครับเพื่อนครับเก้าสิบแปดบาทนะ โอเคประกาศได้ใช้สิบช่องหนึ่งอือหือ โอ้กลับมาดูดยับอีกแล้วครับเพื่อนครับ แม่งจังหวะดูดก็ดูดดีชิบหายเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าครับเราเราจะได้เจอฟรีเกมกันหรือเปล่านะ bet สี่นะครับเพื่อนๆครับโอเคไว้ได้ใช้อยู่ครับผม สวยครับ ค่อยๆตอดกันไปนะครับเพื่อนๆครับ โอเค เอ ไปอีกสิบเก้าอือหือ โอเคประกาศมาวายแถวสองโอเคได้ใช้ปลาหมึก เอ คิว ไปครับเพื่อนครับอืม เค ชมพู่ไป เค กล้วยไม้ไปอีกโอ้ยผักกาดไปอีกครับเพื่อนครับสามสิบเอ็ด อืมให้มันมีจังหวะคำนวณแบบนี้ครับเพื่อนครับโอเคเลยนะอ่ะโอเคได้มาก่อนครับก้อนโตครับแปดสิบเอ็ดบาทนะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นสี่ร้อยสามสิบกว่าบาทเหมือนเดิมครับเพื่อนครับ ยังไงก็ได้ครับอย่าให้ลงไปเท่าทุนหรือเข้าเนื้อนะครับเพื่อนๆครับ โอ้ตอนนี้ห้าสิบรอบของเราจะจบไปแล้วครับเพื่อนครับ รู้สึกว่ายาวนานเหลือเกินนะ โอ้โห โอเคครับจบไปครับห้าสิบรอบ ไปกันต่อเลยครับแปดสิบครับเพื่อนครับ โอเคเคได้อยู่ครับดอกนี้สวย ไม่มีดอกเน้นๆแบบบึมบั่มบึมบั่มมาให้เห็นเลยนะมีแต่ดอกบิ๊กวินเบาๆมานะครับเพื่อนๆครับ แต่ตอนนี้ลุ้นลุ้นเข้าฟรีเกมแบบสี่อย่างเดียวเลยครับเพื่อนครับเออ เมื่อกี้มาแบบสองเนี่ยแม่งก็ไม่ค่อยจ่ายจ่ายแบบกักๆโอ้โหแล้ววันนี้วันอาทิตย์ด้วยเกมแม่งโคตรจะแข็งเลยอะ แต่ไหนๆมาในรอบ Golden Time ก็ต้องลองจัดครับเพื่อนครับกับป้าของเรานะ มาอัมพวากันอีกแล้วครับเช้าๆแบบนี้นะเช้าวันอาทิตย์แบบนี้มาอัมพวาอีกแล้วครับเพื่อนครับ โอ้ตอนนี้จะเข้าสู่ครึ่งทางอีกแล้วครับเพื่อนครับอือหือ เริ่มกลับมาดูดอีกแล้วนะครับเพื่อนครับ อืม scatter สามตัวแม่งเอ้ย อ่ะขอมะนาวช่องหนึ่งก่อนอือหือมะนาวไม่ลงอีกเวน เฮ้ย เริ่มจะกลับมาเหลือสองร้อยอีกแล้วครับเพื่อนครับ อือหือฟรีกองฟรีเกมไปไหนหมดวะ อ่ะโอเควายได้ใช้ประกาศอยู่ครับสวย อือหือแล้วไม่ต่อเลยครับเพื่อนครับโอ้โห อืมขอมะนาวช่องสองเลยไหมโอ้โหไม่ลงอีก เวนเอ้ยอดครับอือหือ โอเครวบ J ไปครับสวย โอเคผักกาดไปต่อขอ A ช่องหนึ่งก่อนโอเค A สวยครับเพื่อนครับแล้วก็มาลุ้น free game อ่ะ ป้าล่อหางมาอีกแล้วครับผมแถวสามบะบะบะมาแล้ว โอ้ยเห็นแดงๆแล้วไม่ต้องลุ้นเลยครับเพื่อนครับอ่ะมาดู free game bet สี่กันดีกว่าครับเพื่อนครับ เออ ขอให้จ่ายครับผมถ้าจ่ายนี่เลิกเลยครับเพื่อนครับ รู้สึกว่ามันจะยาวพอสมควรแล้วนะ โอ้โหแม่งเปิดแรกมาก็ว่าวแล้วลายสวยด้วยเมื่อกี้ ยังไงก็ได้ครับเก็บตัวคูณไปก่อนครับเพื่อนๆครับอืม เอาโอเค J สวยครับ Y สอง สามแบบนี้บะเข้าไปก่อนดอกนี้สี่สิบได้ใช้อีกหรือเปล่าโอเคมะม่วงผักกาดไปแปดสิบเจ็ดครับ K ไปต่ออีกนิดนึงโอเคสวยงามครับแตกมาก่อนครับชุดหนึ่งครับเพื่อนๆครับ ร้อยแปดเอ้ยร้อยห้าสิบสามบาทครับผมรางวัลเมกะนะครับเพื่อนครับ เออให้มันได้อย่างนี้ดิ คูณเจ็ดไปแล้วอีกแปดหมุน โอเคสิบประกาศไป Y แถวสองไอ้ใช้ เอ คิว มะม่วงไป Y แบบนี้แหละ บาเข้าไปครับดอกนี้สองร้อยเก้าสิบแปด ไปอีกครับ เค เจ สองร้อยแปดสิบแปดครับเพื่อนครับ เจ เอ ไปอีกสี่แปด K ไหลต่อครับสามแปดดอกนี้ แถม J ไปอีกนิดนึงโอ้โห K ไปต่อครับ เอ้ย สวยงามครับเพื่อนครับดอกนี้โอ้โหคอมโบยาวครับเพื่อนครับ โอ้โห เอาเรื่อง ได้มาเท่าไหร่ครับมาดูกันครับเพื่อนๆครับโอ้โหเจ็ดร้อยห้าสิบหกบาทครับเพื่อนอือหือ เหลือจะเชื่อมาอีกเจ็ดหมุนคูณสิบห้าขอเน้นๆมาสักสองสามดอก เร็ว อย่าว้าวป้า มาถึงอัมพวาแล้วเอาดีๆหน่อยโอ้โหอีกสองหมุนครับ อือหือแม่งเอ้ย โอ้โหยาวครับเพื่อนครับ ไม่จ่ายแล้วครับโอ้โห เอ้ย โอเคครับได้มาเก้าร้อยสิบห้าบาทครับนะครับผม free bet สี่นะครับเพื่อนๆครับเออ ได้อยู่วะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรากดหยุดกันดีกว่าครับเพื่อนครับพอก่อนแล้วนะเออไม่ดันกันต่อแล้วครับผม อ่ะก็อย่าลืมนะครับผมเพื่อนใหม่ๆฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube จ๊อดสอนเดิน Channel กันด้วยนะครับส่วนจ๊อดก็ขอตัวไปก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับ